สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการทำภาพง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้โพสต์ใน Facebook นะคะ โดยใช้แอปพลิเคชันที่เรียกว่า Canva ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่ Play Store หรือ App Store ค่ะ แล้วก็ search หาคำว่า Canva นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ C A N V A นะคะ Canva ค่ะ เมื่อเจอแล้วให้เรากดติดตั้งได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดเปิดแอปนะคะ เขาจะถามว่าจะให้เราลงชื่อนะคะ เพื่อเข้าใช้ฟรีเนี่ยด้วยอะไรนะคะ เดี๋ยวครูจะใช้วิธีการเข้าใช้ด้วย Facebook ก็จะกดดำเนินการต่อด้วย Facebook ค่ะ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ ตรงนี้ค่ะเบื้องต้นถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใช้แอป Canva มาก่อนนะคะ หรือว่าไม่เคยกดลงทะเบียนเนี่ย พอเราเข้าไปที่สมัครใช้งานแบบเมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว จะมีการให้เราใส่ อีเมลแล้วก็ password นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปใช้งานตัวแอปพลิเคชันนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาจะมีการส่งอีเมลค่ะ เข้าไปที่กล่องข้อความนะคะ อีเมลของเราว่ามีการสมัครแล้วก็ให้เรากดยืนยันอีเมลค่ะ ให้เราไปที่ตัวกล่องอีเมลของเราก่อนนะคะ แล้วไปกดยืนยันให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราจะกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งก็ให้เรากดแบบที่ครูกดเมื่อกี้ค่ะ ก็คือเป็นการกดเข้าใช้งานด้วย Facebook นั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า Canva สามารถที่จะใช้งานอะไรได้บ้างนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้ติดปัญหาอยากที่จะทำโพสต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือ Instagram เพื่อที่จะเอาไว้โพสต์ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์อัปเดตต่างๆ หรือว่าโพสต์เพื่อขายของนะคะ ตรงนี้ Canva เขามีให้เราใช้งานทั้งหมดเลยค่ะ ให้เรามาดูที่แถบด้านบนตรงนี้ เราจะมีฟังก์ชันที่เราสามารถใช้งานได้หลายอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดีย งานนำเสนอวิดีโอ งานพิมพ์ การตลาดสำนักงานนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีทั้งอินโฟกราฟิกนะคะ การรวมภาพถ่ายนะคะ หรือว่าเป็นเดสก์ท็อปอะไรต่างๆ ปกหนังสือ แผนที่ความคิด Mind Map ต่างๆนะคะ ปกนิตยสาร เว็บไซต์ ปฏิทิน โปสเตอร์ ใบงาน รายงาน planner ก็สามารถทำได้นะคะ ทำการ์ตูนเป็นช่องๆก็ได้นะ จะเป็นตารางเรียนหรืออะไรเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งแอป Canva เนี่ย เป็นแอปที่สามารถที่จะใช้งานเพื่อออกแบบได้ฟรี แล้วเราก็สามารถที่จะเซฟไปใช้งานได้เลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะเลื่อนไปทางซ้ายนะคะ เพื่อที่จะใช้งานในส่วนของโซเชียลมีเดียค่ะ เรากดลงไปนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะโพสต์ที่ Instagram หรือ Facebook นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแม่แบบ แม่แบบคืออะไร แม่แบบก็คือสิ่งที่เราเห็นแบบนี้นี่แหละค่ะ ที่เขาจะเป็นเหมือนเป็นกรอบ หรือว่าเป็นตัวแบบขีดขีดแบบนี้นะคะ ให้เราไปเลย เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งออกแบบด้วยตัวเองนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้ถนัดใช้โปรแกรมที่มันยากๆนะคะ อย่างเช่นพวก Photoshop หรือว่าโปรแกรมอื่นๆ หรือว่ายังเป็นมือใหม่มากๆ ไม่มีไอเดียในการทำนะคะ สามารถที่จะมาใช้ตัวที่เขาเรียกว่าเทมเพลตพวกนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นค่ะ ทีนี้สมมุติว่าเราจะไปทำโพสต์ที่ Facebook นะคะ เราก็กดดูทั้งหมดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีรูปแบบให้เราเลือกหลากหลายมาก แล้วก็สามารถใช้งานได้ฟรีเลยนะคะ ถ้าใครชอบแนวอะไรสวยๆ ดูเป็นแพทเทิร์นสวยๆ ก็เข้ามาใช้งานจาก Canva ได้เลยค่ะ ถ้ามันไม่ฟรีนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นรูปมงกุฎนะคะ เป็นการแสดงให้เราเห็นว่าตรงนี้จะต้องมีการจ่ายตังค์นะอ่ะเดี๋ยวเราจะสมมุติว่าเราจะใช้เป็นตัวเบเกอรี่สดใหม่ตัวนี้นะคะ สมมุติเราขายเบเกอรี่เนาะ แล้วก็กดเข้าไปเลย ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาพได้นะคะ ให้เป็นสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่า Product อะไรต่างๆที่เป็นสินค้านะคะ ซึ่งครูมีสอนไว้ทั้งในคอร์สที่เป็นคอร์สถ่ายภาพอาหาร แล้วก็คอร์สถ่ายภาพสินค้านะคะ แล้วก็ในวิธีของการใส่ตัวอักษรอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วในคอร์สก็มีสอนไว้ครบแล้ว ซึ่งก็สามารถที่จะใช้งานได้ดี แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาใช้ตัวแอป Canva ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถที่จะใช้ได้โดยสะดวกค่ะ ทีนี้เราก็มากดแทนที่ภาพตรงนี้นะคะ ก็ให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการใส่ลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้รูปภาพละ แล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ ก็จัดในแบบที่เราต้องการเลยนะคะ อันนี้เราทำให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนค่ะ สมมติว่าชื่อร้านเบเกอรี่ของเราเป็นชื่อร้านอะไรนะ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย เดี๋ยวมาแก้ที่บรรทัดบนก่อนนะคะ ก็กดเข้าไปที่บรรทัดนั้นนะคะ แล้วเราก็มากดแก้ไขด้านล่างนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อร้านของเรานะคะ อย่างเช่น มินนี่เบเกอรี่นะคะ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนฟอนต์ก็ทำได้โดยการที่กดไปที่บรรทัดนั้น แล้วก็มาดูตรงฟอนต์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกฟอนต์ตามที่เราต้องการนะคะ สมมุติว่าเราจะเอาเป็นอันนี้นะคะ เราก็กดปิดตรงนี้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มขนาดฟอนต์ได้นะคะ โดยการเลื่อนไปทางขวาค่ะ เรียบร้อยแล้วเรากดปิดนะคะ เราจะเลื่อนขยับมันไปด้านบน แล้วก็แค่ จับเลื่อนมาด้านบนแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราจะเปลี่ยน พื้นหลังตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ค่ะ โดยที่เรากดไปที่บริเวณว่างๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้ค่ะ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นสีอื่นๆที่เราต้องการ อาจจะเป็นตามธีมสีของร้านเรานะคะ ถ้าไม่มีสีที่เราต้องการให้เรากดบวกตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนได้เลย อยากได้สีประมาณไหนนะคะ สมมติเป็นสีประมาณนี้ ได้แล้วเรากดปิดค่ะ เราก็จะได้พื้นหลังสีใหม่แล้วนะคะ ทีนี้ตัวอักษรสีมันจม เราก็อาจจะไปเลือกสีใหม่นะคะ ก็คลิกลงไป แล้วก็ไปเลือกที่สีตรงนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวนี้นะคะ กดไป เราชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดปิดค่ะ แล้วก็มาแก้ที่บรรทัดที่สองนะคะ ก็เปลี่ยนข้อความใหม่ ก็กดแก้ไขค่ะ กดลบก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปใหม่ค่ะ อย่างเช่น Homemade Bakery นะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่หน้าจอนะคะ เราก็แก้ไขสีแล้วก็ฟอนต์ได้นะคะ โดยการกดไปที่ตัวบรรทัดนั้นๆ แล้วก็มาเลือกนะคะ อย่างเดี๋ยวจะเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ก็เลือกหาฟอนต์ตามที่เราต้องการนะ อ่ะ สมมุติว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดปิด แล้วก็มาเปลี่ยนสีค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรทัดนี้ อีกสองบรรทัดนี้เราก็กดลงไปนะคะ แล้วก็กดแก้ไขค่ะ ให้เป็นข้อความที่เราต้องการ แล้วก็ลบก่อนเนาะ อาจจะเป็น Wednesday Special นะคะ ลด ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะ เมนู เครื่องดื่ม และเบเกอรี่ แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว เรามาเปลี่ยนสีกัน เป็นสีนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะคะ สมมุติจะเป็นตัวนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดปิดค่ะ แล้วเราก็เลื่อนมาได้นะคะ ให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราอาจจะมาเพิ่มในส่วนของข้อมูลติดต่อของเรานะคะ เวลาเราโพสต์ไปตามช่องทางต่างๆ เช่นโซเชียลมีเดียนะ Facebook ไลน์ ไอ จี นะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปโพสต์ได้ เราก็เพิ่มองค์ประกอบโดยการกดบวกค่ะ แล้วก็หาที่องค์ประกอบนะคะ ก็จะมีที่ใช้งานล่าสุดนะคะ เส้นรูปร่างกราฟิก สติกเกอร์ ภาพถ่ายต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เพื่อเอามาใส่นะคะ เป็นเบอร์โทร แล้วก็อาจจะเป็น ไลน์ ด้วยก็ได้นะคะ ทำการเปลี่ยนสีค่ะ อ่า สมมุติเราเอาเป็นสีนี้นะ เรียบร้อยแล้วเรากดปิด แล้วก็ย่อเขาลงมาค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราขยายเพื่อที่จะเข้าไปขยับเขาใกล้ๆได้นะคะ เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็เพิ่มองค์ประกอบที่เป็นตัวอักษรค่ะ กดบวกนะคะ แล้วดูด้านล่าง กดที่ข้อความนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นหัวเรื่องหัวเรื่องย่อยนะคะ หรือว่าจะเป็นรูปแบบที่เขาได้ทำไว้ให้เราแล้ว ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นจะเอาเป็นอันนี้นะคะ แล้วเราก็ย่อเขาลงมาค่ะ แล้วก็มาวางในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ จากนั้นก็ทำการแก้ไขข้อความนะคะ สั่งซื้อ เบอร์ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วบรรทัดที่สองก็อาจจะเป็น ไลน์ นะคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ ก็ให้เราทำการแก้ไขขนาดฟอนต์นะคะ ลดลงมาแบบนี้ โอเค แล้วก็จะเปลี่ยนฟอนต์ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็ถ้าจะเปลี่ยนนะคะ ก็คลิกไปที่บรรทัดบนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ก็พยายามให้อ่านง่ายๆนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วสมมติเบื้องต้นประมาณนี้แล้ว เราชอบแล้วนะคะ เราจะขยับนะคะ ขยับมาให้อยู่กลางๆนิดนึงนะ แล้วก็ขอจัดรูปแบบให้เขาอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้ด้วย ให้มาอยู่ตรงกลาง เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลื่อนมาไว้บริเวณกลางๆตรงนี้ โอเค แค่นี้นะคะ เราก็จะได้รูปที่เอาไว้โพสต์เพื่อรับออเดอร์ในโซเชียลมีเดียหรือว่าหน้าแฟนเพจของเราหรือ ไอ จี ของเราได้แล้วนะคะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะ เวลาที่เราจะได้ภาพที่ออกมาดูสวยดูน่าสนใจเนี่ย การถ่ายภาพในครั้งแรกเพื่อเอามาใช้เป็นวัตถุดิบตรงนี้ก็ต้องสวยก่อนนะคะ เราจะต้องรู้ในวิธีของมุมของการถ่ายนะคะ การเลือกสีนะคะ การเซตอะไรต่างๆ เพื่อให้ภาพอาหารหรือว่าภาพสินค้าของเราดูน่าสนใจ ดูสวยดูดึงดูดสายตานั่นเองค่ะ เมื่อเราพอใจแล้วเราสามารถที่จะกดเซฟได้เลยนะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้รูปเอาไว้ใช้เพื่อโพสต์หาออเดอร์ได้แล้วค่ะ นี่นะคะก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการใช้ในส่วนของที่เป็นฟังก์ชันโปรนะคะ ก็ให้ไปศึกษาวิธีการใช้งานดูด้วยนะคะ ว่าลิขสิทธิ์ในการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะ เบื้องต้นตรงนี้ พื้นฐานก็จบการใช้งานเพียงเท่านี้ค่ะ